สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ต๋อยบ้านสวนก็ได้เข้าสวนค่ะเพื่อนค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ มาเข้าสวนหดต้นไม้ หดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาปลูกไว้ สวนน้อยๆ ปลูกไว้ มีหลายอย่างค่ะเพื่อนค่ะ ทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นหมากแตงเนาะค่ะเนาะ ปลูกแตง เพิ่งจะปลูกเนาะค่ะ รดน้ำไว้ หมากแตง นี่ก็จะเป็นหมากลิ้นจี่ค่ะเพื่อนค่ะ ก็ปลูกไว้ทุกอย่างในสวนนี่ มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ รดน้ำทุกวันนะคะ นี่ก็จะเป็นหมากละมุดเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าลูกหลานเฮาก็สิได้อยู่ได้กิน ปลูกไว้ ให้มีทุกอย่างไว้ในสวนเนาะค่ะเนาะ สวนผสม มันก็จะเป็นกล้วยเนาะค่ะ กล้วย กล้วย กล้วยหอมทองค่ะเพื่อนค่ะ มื้อนี้แม่ต๋อยกับพาเขามาชมสวน มารดต้นไม้ รดต้นผลไม้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ อีสานบ้านเฮาปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ สวนก็จะมีหลายอย่าง มีมะพร้าวน้ำหอม ก็มีมะม่วงเนาะค่ะ ม่วง มีกล้วยหอมทอง ชมไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ชมไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นกะเพรา ต้นกะเพรา อันนี้ก็จะเป็นพริก ปลูกพริกไว้ พอให้ได้กินได้อยาก บ่ต้องได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ เฮามีน้ำหด น้ำถึง เฮาก็มีน้ำมีฝุ่น คอกฝุ่นหยัง เฮาก็เอามาใส่ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเฟืองนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ กำลังออกดอก กำลังออกดอกเนาะค่ะเนาะ ต้นมะเฟือง ต้นมะนาว หดไว้ เพื่อไว้ให้เขาแห้งเนาะค่ะเนาะ เราก็จะได้เก็บกินไปเรื่อยๆ ต้นกะเพรา เวลาเราทำกับข้าวเราก็จะบ่ได้หายาก เราบ่ต้องหาซื้อหาหยังเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นถั่ว โอ้ บอกผิดค่ะ มะเขือ มะเขือ โอ้ย ขอโทษนะคะ เล็งใส่แต่ต้นหมากถั่วหลาย อันนี้ก็คือถั่วนะคะ นี่ค่อยแม่นถั่วเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นค้างค่ะเพื่อนค่ะ กำลังงาม ชมนำกันเด้อค่ะเด้อ ชมไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้ก็เป็นผัก หว่านผักไว้กินเนาะค่ะเนาะ ในสวนนี่ก็ คือเฮาอยากปลูกหยังเฮาก็ปลูกไว้ได้เนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้กินได้ มะเขือ พริกนี่ยังบ่ลง ทันเอาลงเนาะค่ะเนาะ เอามาซำไว้ก่อน กล้วยหอม รดน้ำไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แม่ต๋อยบ้านสวนพามาชมสวนนะคะ สวนน้อยๆ ที่มีทุกอย่างที่ปลูกไว้กินนะคะเนาะ ปลูกอยู่ปลูกกินอยู่แบบพอเพียงเอา นี่ก็จะเป็นหมากสีดาเนาะค่ะเพื่อนค่ะ มีหลายอย่าง สีดา สีดาพันธุ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ หดน้ำไว้ ยามแล้งแล้วเราก็ต้องได้หดน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นมะกรูดค่ะ เพื่อนค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะ ต้นมะกรูด นั่นก็จะเป็นส้มโอเนาะค่ะเนาะ ส้มโอ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวเตี้ยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนค่ะ ชมไปด้วยกันนะ ชมไปแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆ รดทุกอย่างค่ะ รดต้นไม้เนาะค่ะเนาะ พาไปชมกล้วยหอม ทางนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ถั่วนะคะ ปลูกไว้กิน เป็นถั่ว ถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ ปลูกปิดข้างไว้ เฮาบ่ปลูกหลาย เฮาปลูกพอได้กินเนาะค่ะเนาะ พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขากินเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไป ชมด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นกล้วยหอมค่ะ โอ้ ลูกโตแล้ว ใหญ่แล้ว เต็มแล้วนะคะนะ กล้วยหอม กล้วยหอมทอง กินได้หลายปีแล้วค่ะ ปลูกไว้ มีหลายเคียอยู่ ไป พาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอม พร้าวเตี้ย ใหญ่ละ กล้วยค่ะ กล้วยหอม กล้วยหอมนี่เขาจะมักน้ำเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนก็จะรู้จักคือกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ปลูกกินคือกัน เขาจะมักน้ำ ต้องหดน้ำไว้ ต้องหดน้ำค่ะ คันบ่หด คันบ่มีน้ำแน่ เขาก็จะลูกไม่ใหญ่ ลูกไม่โตเนาะค่ะ กำลังออกค่ะ กำลังใหญ่ สวนน้อยๆ แต่ว่ามีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเพื่อนเนาะ อันนั้นก็จะเป็นหมากสีดาค่ะ สีดาพันธุ์ไร้เมล็ดนะคะ เอาออกขายหมดแล้วค่ะ มีอยู่สองต้น คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นต้นมะเงาะเด้อค่ะ กำลังงาม ให้กำลังใจกันไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ให้แม่ต๋อยด้วยนะคะ แม่ต๋อยบ้านสวนค่ะ